Club Friday.
มีวันแรงงานนะคะปีห้าเจ็ด
ค่ะ
หญิงวิ่งได้สูงสุดห้างานค่ะซึ่งซึ่งมีงานที่หกหญิงไปไม่ได้ก็ปฏิเสธนะคะ
ห้างานเนี้ยไม่ได้ไปร้องแค่เพลงสองเพลงถูกไหม
ก็หนึ่งคอนเสิร์ตค่ะตั้งแต่ เอ่อสิบโมง ที่นี่ เที่ยงที่นี่ขอไม่ไกลนะคะเจ้าภาพคะหนูไปไม่ได้ถ้าไปไม่ได้หนูตัดเลยบ่ายสองที่นี่
โอ้
หกโมงเย็นที่ชลบุรี
ชนหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง
ตีกลับมา สามทุ่มที่นี่สุดท้ายสุดเที่ยงคืนหรือห้าทุ่มที่นี่
ค่ะ
คือทุกคนต้องช่วยกันจัดการบริหารเรื่องเวลาแล้วก็การเดินทาง คือถ้ามันหนักถ้ามัน ถ้ามันไปไม่ได้ ก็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 ไม่รับ
จากรายได้ที่แบบโหกระเบียดกระเสียนสุดๆพอจะบอกได้ไหมคะว่าวันนั้นสูงสุดเนี่ย วันนั้นหญิงลีต้องเป็นเศรษฐีนีแน่นอนเลย มีรายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็คือ เขาก็ว่าหญิงลีร้อยร้อยล้านนะคะแต่ว่าถ้าถ้าหลักร้อยนี่ก็คงเป็นมาเจือจุนทุกสิ่งอย่างในค่ายในลูกน้องในอะไรแต่หญิงลีน่าจะมีทรัพย์สินจริงๆน่าจะประมาณห้าสิบนะคะก็เป็น
ค่ะ
ก็เป็นการลงทุนอยู่ตลอดนะคะก็ไม่ได้เป็นเงินสดทั้งหมดนะคะก็เป็นอสังหาเป็นบ้านตอนนี้หญิงทำรีสอร์ทที่บ้านเกิดก็ใช้เงินสดทั้งหมด
ในระหว่างที่งานมหาศาลขนาดนั้น ก็ยังมีความรักแวะมาทักทาย
เอ๊ะ เออวันนี้เรามารายการความรักเลยเนาะ
ถูก
นั่นสิ
เป็นไงคะความรักในช่วงจังหวะตรงนั้นเป็นยังไงคะ
โอ้ต้องบอกว่าหลังจากที่หญิงลีดังแล้วรู้ว่าตัวเองดังแล้ว มีงานเข้ามาเยอะแล้วอุ้ยฉันสามารถมีความรักได้แล้ว
ค่ะ
คือบอกตัวเองแล้วแหละว่า อยากจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารักได้ ไม่ต้องหรูหราฟู่ฟ้ารวยหรืออะไรแบบยิ่งใหญ่ยิ่งโตเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
เอาตรงๆคือเราเคยมีแฟนที่แบบ เขาแบบ มีศักยภาพดีมาแล้วเคยมีแฟนรวยมาแล้วไม่ได้อยากมีอีก
อืม
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
คือเออคือยิ่งวันหนึ่งเราดูแลตัวเองได้แล้ว เราก็อยากที่จะได้คนที่อบอุ่นแล้วก็ เฮ้ยโรแมนติกเนี้ยค่ะ
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็เลยไปเจอหนุ่มคนนึงที่เขาจ้างไปร้องเพลงนะคะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นแฟนที่หญิงคบกัน ที่หญิงก็เพิ่งเลิกไปนะคะ
อ๋อค่ะ
ไปเจอเขาวันแรกไปร้องเพลงที่ผับแห่งหนึ่งแล้วเขาเขาจ้างงานไว้เดือนหน้าแล้วเขาก็เลยมาถ่ายรูปกับวันนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะไปโพสต์ว่าวันเดือนหน้าพบกับหญิงลีนะครับเขาก็มาถ่ายรูปกับหญิงหญิงก็แบบเฮ้ยทำไมตัวหอมจังวะหญิงก็ไปกระแสถ่ายรูปใกล้ๆเขา
ค่ะ ทำไมตัวหอม
เออ
อ่ะแปลว่าในความเป็นจริงแล้วแปลว่าอย่างนี้เราปิ๊งเขา
ปิ๊งค่ะ แล้วก็ รู้สึก ถูก ชะตาถูกใจยังไงก็ไม่รู้เออ ผู้ชายคนนี้มันแปลกเว้ยหนุ่มผมยาวเออคงเจ้าชู้เนาะอะไรเงี้ยคิดในใจ
ค่ะ
คิดว่าเขาอยู่สถานบันเทิงเขาคงเจ้าชู้เขาคงมีแฟนเยอะ
ค่ะ
รูปหล่อผมยาวอะไรเงี้ย จนเสร็จงานคอนเสิร์ต
ค่ะ
เขาก็แบบ ให้หญิงไปถ่ายรูปกับเคาน์เตอร์กับผู้บริหารหญิงบอกหญิงไม่ไปหญิงเหนื่อยหญิงโป๊ะเขาก็เลยอุ้มเด็กมาถ่ายรูป
ค่ะ
หญิงก็เลยถามว่าอันนี้ลูกของพี่เหรอคะเขาก็บอกว่า ไม่ใช่ลูกผมครับผมไม่มีแฟน
อันแน
อะไรจะแบบว่าแจ้งแบบชัดเจนขนาดนั้นเนาะพี่หญิงเนาะ
่
เออหนูก็เลยแบบว่าเอ้าเหรอพี่ไม่มีแฟนเหรออย่างนี้ก็จีบได้สิ
โอ้โห
โห
พูดชัดมากค่ะ
เสร็จงานแล้วก็แบบ
นี่คือหยอกแรงนะ
หยอกแรงค่ะแตนแตนแตนชวนพี่คนนั้นอะไปกินข้าวต้มสิ ไปกันทั้งคณะเลยค่ะ
ก็เลยไปกินข้าวด้วยกันด้วย
อึกกระทึกครึกโครมไปกินข้าวต้มแล้วก็ได้เบอร์โทรได้ไลน์
อุ้ยตาย
ค่ะ
แล้วเขาก็ส่งไลน์มาตุ๊กตาตุ้งติ้งตุ้งติ้งวันหน้าก็สดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นเรียกว่าแบบ in love สุดๆเลยไหมคะ
ก็รู้สึกดีรู้สึกว่ามีความหวังว่า เออชั่วโมงนี้ฉันจะได้รับตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยชั่วโมงนี้ฉันจะ
เอาหมายถึงสติกเกอร์อะไร
สติ๊กเกอร์ไลน์
สติ๊กเกอร์อะไรชั่วโมงนี้เขาจะจีบเราอะไรเขาจะหยอดคำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความสุขแบบยิ้มอ่ะอยู่เฉยๆก็ยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
รู้ตัวเองว่ายิ้มอะค่ะ
อืม
บางทีทีมงานก็บอกยิ้มอะไรอ๋อฉันยิ้มเหรออะไรเงี้ย
และความรักก็ค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตอนนั้นมีความคิดไหมคะว่าหรือคนนี้จะเป็นคนที่เราแต่งงาน
คิดค่ะ เพราะว่าหญิงคิดว่าอายุมันถึง อ่ะมันถึงตอนที่ต้องมีแฟนแล้วนะคะแล้วเรามีวุฒิภาวะ
ค่ะ
ความเป็นผู้นำบางอย่างเราก็จะอยากมีที่ปรึกษาที่แบบเอ่อคุยได้ปรึกษาได้ช่วยเหลือได้นะคะ
ค่ะ
เอาทุกอย่างก็ฟังดูดี
ดูดี
happy
ค่ะ
แล้ว มันไป
ทำไมอ่ะ
พลิกตรงไหนอะ
ก็ปีแรกที่คุยกันหวานแหววโรแมนติก คบกันใหม่ๆอะไรอะไรก็ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
นุ่มนวลพูดจาท่าทีช่างแสนดีไม่มีขัดใจอันนี้คือเพลงผู้ชายหลายบ้านนะไปฟังใน YouTube ของหญิงลี
โอเค
นี่ชีวิตเธอเป็นเพลงมากเลย
อ่ะแต่ก็เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่เข้า
อ่า
ค่ะ
เรื่องเข้าเรื่อง
ตอนแรกดีค่ะปีแรกปีสองเนาะอุ้ยมันดูสดชื่นรื่นเริงจนเริ่มอยากที่จะให้ทุกคนรับรู้แล้วว่าเราคบคนนี้จริงจังนะ
ค่ะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องก็เริ่มรู้แหละนะคะทีมงาน ทางสังกัดค่ายก็เริ่มรู้แล้วคือคนธรรมดาพอได้มาเป็นแฟน นักร้องดังมันเขาวางตัวลำบาก เขาเดือดดาดาเงี้ยเขาแบบเขาก็ไม่เป็นตัวของตัวเองเหมือนกันอันนี้ก็เข้าใจเขานะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าความเป็นตัวเองของแต่ละคนมันก็มีแล้วหญิงลีก็แบบ เธอฉัน ฉันเป็นนักร้องฉันเป็นคนของประชาชน บางสิ่งบางอย่างความเป็นส่วนตัวมันหายไปอยู่แล้วมันยากอะค่ะกับผู้ชายที่เขาจะ มามามาอยู่จุดนี้กับเราได้แบบเสถียรทั้งสองคนอะ
ค่ะ
แล้วแล้วหญิงลีก็แบบไม่เป็นไรเธอเธอฉันให้เกียรติเธอเราให้เกียรติกันเงี้ย จนวันนึงก็เปิดตัวในงานบวช
อืม
นะคะคือเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่มีตัวตนถูกไหมคะเขาไม่เป็นอิสระจากจากที่เขาเป็น
อืม
คนที่เขา ชิลๆสบายๆกลายเป็นความกดดันของเขา
อืม ค่ะ
มันเหมือนเราไปทำบาปเขาอะนึกออกไหมคะ
เอาแล้วแล้วพอเปิดตัวในงานบวชเขาก็น่าจะ
แล้วก็
happy สิอันนี้ไงเราแนะนำแล้วเปิดตัวแล้วให้เกียรติกัน
คือ เขาไม่ได้อยากเปิดตัวนึกออกไหมคะคือเขาไม่ได้อยากดังเขาไม่ได้อยากอยู่จุดนี้เขาอยากอยู่เบื้องหลัง
พื้นที่ของตัวเอง
ไปอยู่พื้นที่ของเขาแล้วพอการมาเปิดตัวเนี่ยมันก็ทำให้ความขุ่นมัวมันก็มากขึ้น
อืม
ไปไหนก็มีคนทักเขาไปไหนก็
ความกดดัน
ใช่ค่ะความเป็นตัวตนของเขามันก็ ก็หายไปนะคะ
ค่ะ
แล้วความกดดันที่จะต้องมาเป็นแฟนซูเปอร์สตาร์ต้องทำยังไงหลายสิ่งอย่าง แล้ว ก็คือกลายเป็นความหึงหวงก็ยังมีอยู่เริ่มที่จะใช้ถ้อยคำแรงต่อกัน
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนเราจะหึงเขา มากขึ้น
กลับกลับกันกับคราวที่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังๆอ่ะปีสองปีหลังๆที่หญิงมีปัญหาหนักๆก็ก็เนื่องจากว่า ก็เหมือนแบบเธอเธอมีสาวเหรออะไรเงี้ยก็เหมือนเห็นเขา คุยกับคนอื่นทางโทรศัพท์เนี่ยค่ะแล้วก็แบบก็วีนเขาอ่ะนึกออกไหมคะทำไมเธอนอกใจเหรออะไรเงี้ยทำไมนั่น
ซึ่ง อ้าวซึ่งก็มีจริงๆไหมล่ะ
เขาก็ เขาก็มาออกในรายการหนึ่งเขาก็บอกว่าเขามีเนาะหญิงลีถึงกล้าพูดนะคะอันอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะถือว่าเราไม่ได้สมบูรณ์นะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจีบได้เพราะว่ายังเรายังไม่ได้แต่งงานนะคะไม่ได้ว่าอะไรกันนะ ทีนี้ก็คือเราก็กลายเป็นความก้าวร้าว
เห็นบอกแค่แบบว่าโทรไปไม่รับสายก็ทะเลาะกันอาละวาดสุด
รุนแรง ทำไมไม่รับสายหญิงก็กลายเป็นความก้าวร้าวรุนแรงรู้สึกร้อนตึ๊บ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 หัวใจมันร้อนหนูไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนหนูไหมนะเวลาที่เราไม่ได้ดั่งใจโทรไปไม่รับอยู่ไหนอะไรยังไง มันตึ๊บตึ๊บมันเป็นโรคประสาทมันเป็นอะไรที่แบบ เอ้ยเราเป็นหญิงลีนะเราต้องไปออกงานอีกเยอะแยะรับผิดชอบ ทำไมเราเป็นโรคประสาทรู้ตัวเองบางทีก็นั่งเหงาซึมเศร้า เหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยค่ะแล้วก็ ติดต่อแฟนลำบากอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบ ไม่ได้แล้วเราต้องหยุดสั่งใจตัวเองให้หยุด
หยุดคือหยุดอะไรหยุดเป็นแบบนี้หรือหยุดความสัมพันธ์กับเขา
กับ หยุด ตอนแรกหยุดเป็นแบบนี้ก่อนนะคะหนูหนูก็เลยเข้าใจคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ ความพ่ายแพ้แห่งความรักหนูเข้าใจเลยนะคนไหนที่แพ้จริงๆอ่ะหนูเข้าใจแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่รู้หรอกโอ้ยทำไมอ่อนแอจังทำไมฆ่าตัวตายทำไมนู่นเนี่ยไปไปมองคนอื่นในลักษณะว่าโง่อย่างเงี้ยแต่พอมาโดนตัวเองจริงๆปุ๊บ โอ้มันหนักขนาดนี้จนแบบกระทั่งว่าเฮ้ยบ้านช่องใหญ่โตทำไมมันเหงาอ้างว้างทำไมมันน่ากลัว ทำไมมันอยู่เป็นหญิงลี ทำไมไม่รู้สึกอยากไม่อยากอยู่แล้ว ถ้าตายไปได้คงดีเนาะ
โอ้ถึงขนาดคิดอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
ค่ะทำไมฉันไม่
คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมฉันไม่ตายตอนที่ฉันป่วยไปเลยวะทำไมอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยคิดแต่ถ้าเราตายจะตายยังไงอะถ้าป่วยตายก็แล้วไปแต่ถ้าจะฆ่าตัวตายอุ้ยอายคนเนาะเป็นหญิงลีจะมาฆ่าตัวตาย
อืม
ความเป็นหญิงลีก็ไม่ให้หนูตาย
แต่แสดงว่าเศร้าแสดงว่าเศร้าหนักมากเลย
ให้หนูสู้ให้หนูสู้ เศร้าหนักมากหญิงลีเคยเคยเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าไม่เคยหาวิธีตายนะคะอันนี้ หญิงขออนุญาตเล่าเนาะเพราะว่าหญิงดึงตัวเองขึ้นมาได้จากจุดนั้น
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันมีค่ามากทุกอย่างมีค่าเหลือเกิน
ทำไมมันถึงไปสู่จุดที่เรารู้สึกว่ามันต่ำสุดได้ ในฐานะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วคนยังสงสัยแล้วคนเข้าใจกันน้อยนะกับเรื่องของ การเป็นซึมเศร้าตอนนั้นมันมันดิ่งลงไปได้ยังไงขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยมัน ออกบ้านมาเหมือนนางพญา
อืม
แต่เมื่อเราอยู่จุดหนึ่งของเราเราทำไมเหมือน มันเราเหมือนดอกหญ้าเหรอทำไมเราไร้ค่าจังเลยรู้สึกในใจ ก็แบบก็ต้องมาดูรูป ที่คนเยอะๆหน้าเวที นี่คือเรานะนี่คือหญิงลีนะ ต้องไม่อยู่จุดเดียวต้องต้องไม่เป็นแบบนี้รู้ตัวเองว่าเป็นโรคซึมเศร้า มันหนักจริงๆพี่มันหนักแบบว่า ไม่อยากได้ไม่อยากมีอะไรเลยค่ะ
ตอนคุณแม่ที่เป็นอุบัติเหตุตอนนั้นก็เกิดขึ้นตอนที่หนูก็ดังมากแล้ว
ค่ะส่วนคุณแม่ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นย้อนหลังกลับไปเมื่อปีก่อนนั้นตอนที่หญิงยังคบกับแฟนคนนี้ที่หญิงป่วยเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งหญิงนะเขาก็เขาก็ ให้ความอบอุ่นหญิงเพียงแต่ว่าความโรแมนติกหายไปสิ่งที่เราก็ไปกระทุ้งเขาทำไมคุณไม่โรแมนติกทำไมคุณไม่เหมือนเดิมทำไมคุณไม่รักฉัน
คือย้อนย้อนหลังกลับ
เออเราก็ประเมินตัวเองว่าเออเราไม่ได้สมบูรณ์เราไม่ได้ดีพอเงี้ย ซึ่งเขาไม่ได้ทอดทิ้งเพียงแต่ว่า
คือย้อนหลังกลับไปตอนนั้นหญิงป่วยเป็นอะไรนะคะเล่าเรื่องป่วยนิดนึง
การป่วยของหญิงอะหญิงได้มารู้ตอนเนี้ยเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ ซึ่งซึ่งหลักๆมันก็จะเป็นการใช้ยาเกี่ยวกับหมวดหมู่สเตียรอยด์
อืม
ทำลาย ภูมิอะไรบางอย่างในในตัวทำให้การควบคุมสารหลั่งต่างๆเนี่ยค่ะมันผิดปกติ นะคะแล้วทำให้หญิงลีตัวบวม
ตอนนั้นที่ต้องใช้สเตียรอยด์เยอะจากอะไร
หน้าบวม เฮ้ยขาเล็กเหรอมาจับขาดูขาเล็กรีบกำหุ้มเลยค่ะ
อืมแปลว่าเล็กลงไปมาก
ตายแล้วขาเป็นอะไร
ค่ะเครียดด้วยมั้งใช่
เห็นบอกว่ามีช่วงที่แบบเกือบจะหัวใจวาย
จะตายสามครั้งหัวใจจะวายจะช็อกไปแล้วสามครั้งหนูก็บอกต้องรีบขึ้นมานะพี่ไม่ไหวแล้วหญิงต้องสั่งเสียโดยนั้นแล้วก็จัดแจง
คือตอนนั้นทำพินัยกรรมเลย
เงินทอง
แปลว่าเราคิดว่าเราจะตายจริงๆ
จะตายจะตาย